ก็เลยโล่งอกไปเลย
ฮาเลลูยา
พระเจ้าน่ารักที่สุด แล้วก็
อาเมนฮาเลลูยา
เออฮาเลลูยาแล้วมีอีกข้อหนึ่งนะ
อืม
แต่ก่อนนะไปเล่นไพ่นี่มีความสุขมาก ไม่ได้เงินก็มีความสุข ได้เงินก็มีความสุข แต่วันนั้นเราไปเล่น
เวียนหัว
เอาฟังก่อนฟัง
เราเรื่องไป
กลับมาได้เงินตั้งเยอะแต่ทำไมมานั่งร้องไห้
อืม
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 บอกด้วยรู้สึกว่าตัวเองใช้เวลาไร้สาระบอกสิ
พระองค์สั่งสอนพระองค์เสียใจ
เขาบอกเขามานั่งร้องไห้รู้สึกว่าตัวเองไร้สาระ
อ่า อ่า
ก็เลยบอกพระวิญญาณทำงานแล้วล่ะ
อ่า
มัน มานั่งร้องไห้คนเดียวทำไมต้องไปเสียเวลาเล่นตรงนั้นด้วย เสียใจมากจริงๆเลยวิญญาณเก่งเนาะเสียใจจริงๆก็เลยปฏิญาณตนสามข้อหนึ่งจะไม่แตะต้องเล่นการพนันเลย
อาเมน
สองอดข้าวสี่สิบวันจากเช้าถึงเที่ยง
โอ้โห ฮาเลลูยา
อืม
ถวายเกียรติแก่พระองค์อธิษฐานอาเมนถวายเกียรติแก่พระองค์จะไม่แตะต้องอีกเลย
อธิษฐาน
อาเมนฮาเลลูยา
เมื่อก่อนนั้นกระนี้กระดานนะ
อืม
แต่ว่าไม่เคยบอกนะ
ถ้าบ่ได้ไป ถ้าบ่
อธิษฐานเผื่อใช่
ถ้าบ่ลืม
เนี่ย
ไปแม่
ไปเฟิร์สโซดาไป
เห็น
พระเจ้าทำเองดีกว่า
เราเป็นตัวตั้งตัวตี
ใช่ใช่ไปเร็วๆค่ะค่ะ
ต้องชวนเขาทุกครั้งเลยอ่ะ
ถ้าบ่มีน้องเฟิร์สเอาหลานให้นี่ด้าหลานบ่ได้ไปเลย
แต่ก่อนชอบมากเลยอ่ะ
พระเจ้า
อ๋อฮะ
ไปเล่นแล้วก็มีความสุขแต่เงินก็ได้นะแต่ทำไมเราไม่มีความสุข
อืม
อืม
เพราะพระเจ้าพระเจ้าไม่ให้
มานั่งร้องไห้เสียใจเนี่ย
พระเจ้าไม่ให้เราเล่นไง นี่แหละเราจะรู้จักพระเจ้าก็รู้จักเนี่ยเนี่ยคือพระวิญญาณ
อืม
นะคนที่เชื่อพระเจ้าพระวิญญาณแตะ
มานั่งร้องไห้คนเดียวเลย
จะไม่เป็นเหมือนเดิม
ครับ
จะไม่เป็นเหมือนเดิมถ้าพระวิญญาณแตะใครนะจะไม่เป็นเหมือนเดิมชีวิตจะเปลี่ยน
นับแม่
อันนี้แหละคือฤทธิ์เดชของพระเจ้า
อืม
อาเมนอาเมน
ฤทธิ์เดชของพระเจ้าไม่ใช่ตัวเรา บางคนไปเลิกเหล้าใช่ไหมไปเอา น้ำมนต์จากวัดนู้นวัดนี้มาก็ แต่ว่าพระเจ้าเปลี่ยนแป๊บเดียวนี่อย่างเงี้ย เลิกอะไรกี่อย่างเอาอย่าเลิกอะไรกี่อย่างไหนเล่าให้ฟังดิ
เลิกบุหรี่
อ่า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 เลิกดิ
เลิกบุหรี่
เลิกเหล้า
เลิกเหล้าเลิกใบกระท่อม
เลิกใบกระท่อม
เหลืออย่างหนึ่งคือหวย
อืมอ่า
แต่ก็ลดลงแล้ว
อืม อ่า
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอุ้ยสามอย่างนี้
แล้วมันเป็นเป็นไปยังไงมันเลิกได้ไงไหนลองเล่าให้ฟังดิ
เลิกได้ยังไง
ตอนแรกปวดฟัน
อืม
ปวดฟันไปหาหมอกินยาก็ไม่หาย
อืม
ลองเลิกสูบบุหรี่ เลิกเลิกเลิกใบกระท่อมหายเลยวันเดียวหายไม่
โอ้
อืม
ปวดเลย
แล้วอธิษฐานขอพระเจ้าไหม ที่เวลาเลิกเนี่ย
ได้อธิษฐานขอไหม
ขอบคุณเนาะอธิษฐานขอบ
ได้ขอพระเจ้าไหมว่าปวดฟัน
ไม่ได้ขอ
ได้อธิษฐานไหม
ขอบอกให้หายเถอะปวดทรมานเหลือเกิน้
โอ
เรานี่ก็หยุดเองบุหรี่ก็หยุดเอง
เออ หยุดเองไม่อยากไม่
พระวิญญาณ
โดยพระวิญญาณ
อธิษฐานมาก
พระ
พยายาม
เลย
วิญญาณ
พระวิญญาณพระวิญญาณแตะ
พระเจ้า นี่ความบาปไงที่ Somsak ความบาปอยู่ในตัวเรา
แต่ว่าเขาสูบมานานมากเลยนะตั้งแต่อายุเท่าไหร่
สูบมาตั้งสามสิบปี
ตั้งตั้งไม่ใช่ตั้งแต่สิบสองปี
ใช่ใช่
สามสิบกว่าปี
แล้วเหรอสามสิบกว่าปี
เนี่ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หนุ่มเลยเห็นปะ
ตั้งแต่สิบเอ็ดสิบสอง
อืม
หนุ่มเลยใช่ไหม
ใช่ ฮาเลลูยา
อืม
โอ้
ขอบคุณพระเจ้า
เลยอะ
ก่อนนี้ขอบคุณพระเจ้านะ
จ้า
ไม่ไม่ต้องไป
หน้าตาสุดโทรมเนี่ยเมื่อก่อน
ไม่ต้องเสียตังค์ให้สามีไปเสริมสวย
ขอบคุณพระเจ้าพระวิญญาณพระเจ้า
<laughs> ได้ควายหนุ่มกลับคืนมาเลย
พระวิญญาณยิ่งใหญ่
อาเมนสรรเสริญพระเจ้าเอาพี่
ขอบคุณ ครอบครัว